วันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ what we do
We gonna make uh, shrimps with the garlic.
Garlic. เอาตำลงไป คุณนายขา ให้นางตำมันนั่นได้พี่น้องจ๋าตำนางบ่ใส่บักพริกหวานใส่บักพริกแล้วก็จะนางก็จะเป็นลมนะคะเอา enough แล้วใส่ใส่ oil เลยค่ะ คุณขา ตอนแรกเราก็จะใส่นะคะที่ไม่เคยทำหรือทำไม่เป็นนะคะ ใส่เยอะๆนะคะ คุณขาพอแล้วเอาค่ะ แล้วก็ใส่ garlic ลงไปเลยค่ะ คุณขา พี่น้อง เอาใส่สอนพลังด้วยค่ะ เอามา จะเป็นหรือเปล่าวันนี้นะคะ ใส่เลย enough แล้ว เดี๋ยวจับมันดูหลายหมอนนะมันสิบ่สุกให้เธอ ผัดจนจนกว่ามันสิเหลืองเนาะมันบ่จนกว่ามันจะเหลืองนะคะคุณขา Wait until it's golden brown นะคะ
Golden brown.
Golden brown นะคะ no บ้าเหรอว่า brown หรือยัง ใส่กะพลังนี่ย่านแห้งก็คือ พลังนี่ย่านแห้งก็คืออันนั้นก็นางงามสู่ชีวิตแห้งพี่น้องจ๋าทำทำเสร็จภายในห้านาที ได้แล้วแหละมันหอมแล้ว โอเค โอเค อ่ะ now ใส่กุ้งลงไปนะคะท่านผู้ชมค่ะ เอาเลยค่ะ ใส่กุ้ง first อันนี้ก็คือดอกของเอ่อดอกของไอ้เจ้าเอ่อ one two three นะคะ พอ เอา one two three ใส่น้ำปลานะคะ อืม <laughs> พอแล้วก็ half spoon นะคะ half spoon don't too much นะคะ นั่นนั่นนั่นมันจะลงหลายแล้วนั่นน้ำมันบักหอยนั่น น้ำมันมะหอยนะคะใส่ลงไปแล้วก็คนนะคะ รอให้กุ้งมันเหลืองนะคะท่านผู้ชมขาว่ามันจะกินได้หรือกินไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ามันแห้งนะเดี๋ยวใส่น้ำลงไปอีกหน่อย แล้วก็ใส่ not too much นะคะเดี๋ยวมันจะเค็มนะคะ taste first มันเค็มไหม salty ไหมอ้าว taste first นะคะ ว่ามันจะ salty ว่ามันจะเค็มหรือเปล่าห้านาทีจะเสร็จหรือเปล่าท่านผู้ชมเนี่ยถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย มันคือไพ่บะฮอนหวาอ่ะเนี่ยมันเริ่มแดงแล้วนะ เห็นไหมกุ้งตัวก็เริ่มจะสวยแล้วท่านผู้ชมขา อืม ถ้ามันเดือดแล้วเราก็จะใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ ใส่น้ำซุปลงไปนิดนึง อ่ะพริก คุณนายอันพริกอย่าอันอย่าอย่าอย่าอันมันดูหลายมันสิบ่สุก <laughs> คนอยู่ตลอดเวลาเว้ยมันสิสุกอยู่เถื่อติคุณนายขาพี่น้อง เอา taste สิ taste the sauce สิมันแซ่บไหม แซ่บบ่
Mm, nice.
นายเตีย
Mm. Lekker.
มันสิเลยเกิดมันหยังมันบ่เผ็ดเนาะสูข่อยบ่กินนำเด้อ
Alloy.
อร่อยเตีย อ่ะ อร่อยก็ใส่ผักลงไปค่ะ put vegetable inside เลยค่ะ vegetable นะคะ อ่ะ ดอกกาลิกที่เราไปเก็บกันมาเด้อพี่น้องจ๋า คนลงไปเลยค่ะคนลงไป เราค่อยจะให้นางงามกินให้ดูว่ากินเสร็จแล้วนางงามจะมีชีวิตเหลือรอดหรือเปล่า พี่น้อง ผัดใส่น้ำมันหอยอุ้ยหอมตุ้ยๆเลยเนาะ อืม จะมันข้นมัน ปล่อยให้มันเดี๋ยวมันก็อันเองหรอกเธอ เนี่ยอุ้ยดูสิน่าอร่อยจังเลยนะ เห็นไหมสีสันน่าทานไหมจ๊ะ เชฟพ่อครัวหัวป่านะคะ อืม อ่ะแล้วเสร็จทีนี้เราทำแต่มันสุกแล้ว taste taste again ซิมันกินได้หรือเปล่า taste again ซิ มันมันมัน is salty is is sweet ไหม Oh forget put some some more uh, sugar a little bit
A little bit, eh?
little bit sugar นะคะคุณขา อ่า that that's a little bit
Oh, don't have so much.
อืม เอาใส่น้ำตาลนะคะ นางงามไม่ชอบใส่น้ำตาลเท่าไหร่อ่ะเราก็ใส่น้ำตาลให้นาง นี่ครับพี่น้องเอาโคตรแบบที่นี่ จะแซ่บบอพี่น้องฝีมือนางงามค่ะ Taste again ซิแซ่บหรือเปล่าใส่น้ำตาลลงไปแล้วเพราะว่ามันจะสุกเกินไป แซ่บบอ อ่ะเทลงตรงนี้เลยค่ะเท put like this เลยค่ะ put เลยนะคะ เนี่ยพี่น้องผัดกระเทียมปลาได้จะเด้อมีแต่ดอกมันข้างบนเห็นไหม เราทำสะอาดแล้วนะฮะล้างมงล้างมืออะไรก็ว่ากันไปนะคะท่านผู้ชมครับ อ่ะเอานี่ขึ้นมาข้างบนเพื่อนๆจะได้เห็นนะฮะ อ่ะ ห้านาทีหกนาทีพอดีสินางงาม อาโชว์สิเนี่ยน่าอร่อยไหม น่าอร่อยไหมนางงามคะเดี๋ยว
Smell good.
Smell good ดิ
Oh.
หอมตี
Mm.
อ่ะเดี๋ยวเรามากินกันเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะจุ๊บจุ๊บจับจับจุ๊บจุ๊บ
Bye.